อืมแล้วก็บางทีฝนรู้สึกว่าการที่พี่ฟิล์มเข้าหาฝนเยอะเกินไปเนี่ยอันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะ คือ ฝนรู้สึกว่าคือคนเรามันยังไม่มีเหตุผลที่ต้องทำขนาดนั้นแล้วคือฝนต้องการสเปซพื้นที่ว่างเออในการคิดในการแบบศึกษาอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เยอะเกินไปขนาดนี้ อันนี้ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
คือตั้งแต่ที่ฟิล์ม take ฝนออกมาคือฟิล์มตั้งใจเลือกจริงๆ แล้วก็ฟิล์มเห็นว่าฝนน่ะเป็นคนพูดตรงนึกออกปะก็คือมีอะไรพูดกับฟิล์มได้อยากให้ฟิล์มแก้ไขอะไรบอกได้แต่เรื่องเนี้ยมันต้องใช้เวลา ก็ถามว่าอยากคุยต่อไหมอยากคุยต่อ ก็อยากดูอีกอ่ะอีกอย่างคือเห็นชอบขู่ฟิล์มว่าเดี๋ยวเห็น list ฝนแล้วจะรับไม่ได้ก็อยากเห็นก่อนยังไม่เห็นเลย
อันนี้คือต้องพูดใช่ไหมคะ หรือว่าเดินออกไปได้เลย
รับจดหมายหรือไม่รับ
อ๋อต้องรับจดหมายหรือไม่รับใช่ไหมคะ ขอไม่รับค่ะ